หลายคนสงสารติ๊กไม่ค่อยได้เจอหน้าลูกอยากให้หนุ่มศรรามเห็นใจอดีตเมีย เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีและได้ติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องสำหรับหนุ่มศรรามเทพิทักษ์กับอดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์หลังจากที่ออกมาประกาศหย่ากันทางด้านฝ่ายชายก็ได้สิทธิ์การเลี้ยงลูกแต่เพียงผู้เดียว แต่ก็ยังคงมีโอกาสได้พามาหาคุณแม่บ้างเป็นครั้งคราว ซึ่งช่วงแรกๆบรรดาแฟนคลับก็ได้มีการเห็นด้วยกับที่ให้ฝ่ายชายเป็นคนเลี้ยงลูกเพียงลำพัง แต่รู้สึกว่าหลังๆมานี้ชาวเน็ตจะเห็นใจติ๊กบิ๊กบราเธอร์มากขึ้นพอล่าสุดมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ระบุว่า ปากว่ารักลูกนักหนาแต่กีดกันไม่ให้แม่ลูกเขาได้เจอกัน ถ้าไม่มีคุณติ๊กคุณหนุ่มก็ไม่มีวีจินะทำไมไม่คิดถึงข้อนี้แล้วนึกขอบคุณคุณติ๊กบ้าง อกไหนจะอุ่นเท่าอกแม่ หัวอกแม่ค่ะเห็นใจมากๆจริงๆในจุดนี้ นอกจากนี้ยังมีบุคคลที่ติดตามเรื่องราวดังกล่าวเข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า จริงๆ เรื่องที่ผ่านมาเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่พ่อกับแม่เป็นคนรับผิดชอบ ไม่น่าจะต้องให้ลูกน้อยๆของตัวเองมาเกี่ยวข้องด้วยเลย วีจิควรจะได้เจอแม่บ่อยๆกว่านี้ จะได้โตขึ้นมาอย่างอบอุ่น ทราบนะคะว่าป๊าป๊าเลี้ยงและดูแลคนเดียวได้ แต่ยังไงควรต้องได้ความรักความอบอุ่นจากอ้อมกอดแม่บ้าง ขอให้ได้เจอน้องกอดลูกไวๆนะคะ สู้ๆค่ะ